ก็สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับผมกับช่องบังรุดวิถีเด็กบ้านๆนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับทั้งปลาสายกัด นะครับ สายสวยงาม นะครับผมสายกัดเก่งก็ยังมีอีกเยอะนะครับทุกคน ก็ ที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นกัดเก่งนะครับทุกคน ก็กัดเดิมพันได้นะครับที่มีอยู่ตอนนี้ นะครับผมก็มาดูกันนะครับ นี่ตัวนี้ไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับทุกคน ตัวหนึ่ง นะครับกับตัวนี้ ก็ราคาตัวละห้าสิบบาทนะครับทุกคนนี่กับชุดสีแดงครับ ทุกคนส่วนมากจะสนใจแต่ชุดสีแดงมากกว่านะครับทุกคนก็ชุดที่มีอยู่ก็สีแดงนะครับทุกคนสีแดงทุกเกือบทุกตัวนะครับผม ก็จะมีบางตัวที่เป็นสีหลุดนะครับผมเชื้อเป็นลูกเชื้อทุกตัวนะครับผมแต่ว่า มันจะออกปลากัดมากกว่านะครับผมรูปรูปทรงก็จะเป็นปลากัดลูกช้อนนะครับผมไม่ออกลูกโม่เลยนะครับผม คือว่าสังเกตดีๆก็ดูไม่ออกนะครับผม แต่ถ้าว่าดูเกล็ดดีๆเกล็ดมันจะหนากว่าปกตินะครับ นี่ครับผมเกล็ดมันจะหนากว่าลูกช้อนปกติ นะครับผม จะหนากว่าลูกช้อนธรรมดานะครับ ก็สวยๆครับทุกคน ก็มาดูคู่ต่อไปครับนี่ครับ นี่ครับผมก็รูปทรงก็ปลากัดป่าธรรมดานะครับทุกคนแต่ว่าเป็นลูกเชื้อนะครับผมเป็นลูกเชื้อ ก็ เช็ดฝุ่นก่อนนะครับทุกคนฝุ่นมันเยอะ ก็สวยๆเลยนะครับทุกคนตัวใหญ่นะครับผม ก็ไซส์ใหญ่ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะหันให้ดู นี่ครับก็ดูเผินๆก็ปลากัดธรรมดานะครับผม แต่ว่าเกล็ดก็จะหนากว่าปกตินะครับผม หนากว่ามากนะครับ ถ้าแต่เกล็ดนะครับผมส่วนอื่นก็จะเป็นปลากัดป่าธรรมดาเลยนะครับผม นี่ครับ ก็สวยๆครับทุกคน นี่ครับผมส่วนตัวนี้สีหลุดนะครับเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ด้วยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ยังขายนะครับตัวละห้าสิบบาท สวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆน้ำมันจะสีขุ่นนะครับผม ก็ชุดนี้เป็นชุดล่าสุดนะครับผมก็ ช้อนมาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับทุกคน ชุดล่าสุด สวยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องแดงนะครับผมแต่เกล็ดสีเขียวเหมือนเดิมนะครับผม ก็ชุดบ่อเดิมนะครับนะครับบ่อปลากัดเก่งนะครับทุกคน ชุดเดิมนะครับ ก็มีหลายตัวเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นลูกเชื้อนะครับผมลูกเชื้อปลากัดเก่งผมก็คัดขึ้นบนแล้วที่น้ำแดงๆนะครับผมก็เป็นลูกเชื้อของมันนะครับลูกเชื้อปลากัดเก่งนะครับทุกคนก็ลองกัดดูแล้วก็ เหมือนพ่อเลยนะครับทุกคนเชิงกัดนะครับผม แต่แค่ว่าเกล็ดมันจะหนา กว่าปกตินิดนึงนะครับ ถ้าพูดถึงเอารายละเอียดทั้งตัวก็สมส่วนเหมือนชุดพ่อเลยนะครับทุกคนตอนนี้จะเป็นชุดพ่อเขานะครับ นี่ครับผม นะครับ ก็ปลาช้อนมาได้นานแล้วนะครับทุกคนก็ไม่ค่อยจะเข้าสีนะครับผมแต่พอใส่กัดมันก็กัดนะครับทุกคนกัดสุดยอดเลยนะครับทุกคนก็ฝีมือไม่เปลี่ยนครับบอนี้ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นลูกลูกเชื้อมันอีกนะครับทุกคนก็คัดขึ้นไม่หมดนะครับผม คัดขึ้นยังไม่หมดไม่มีที่วางนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูจะจะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับทุกคน สวยครับผม ก็มาดูกันนะครับ นี่ครับผม ก็ดูเพลินๆก็ปลากัดธรรมดาชัดๆนะครับทุกคนแต่เลดูเกล็ดดีๆนะครับผมสังเกตเกล็ดดีๆนะครับ สังเกตเกล็ดดีๆก็จะรู้ คึกนะครับผมคึกอย่างหนัก จัดว่าสุดเบอร์ครับผม ส่วนตัวนี้สีหลุดนะครับทุกคนนี่ เครื่องก็จะออกส้มนะครับผมไม่ออกแดง ออกส้มนะครับก็เอาไว้ดูนะครับทุกคนไว้ดู ตัวนี้นะครับ สีก็จะผิดปกตินะครับผมนี่ สีจะออกส้มเทาๆนะครับทุกคน ก็นี่ครับ ดูกันจะจะสวยครับผมเกล็ดหนามากนะครับ ก็ราคาตัวละห้าสิบบาทนะครับผมราคาเบาๆนะครับผมมือสมัครเล่นเอื้อมถึงนะครับผม ราคานะครับ ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นปลากัดลูกโม่นะครับผมก็ ใส่น้ำหูกวางไว้เลยนะครับมันเริ่มจะเป็นลูกนะครับผม ก็ผสมพันธุ์ไปแล้วโคกหนึ่งนะครับผมแต่ว่า พ่อมันโดดนะครับผมกระโดดตายนะครับผมก็เลยไม่ได้ลูกนะครับผมลูกก็ตายตามพ่อเพราะว่าไม่มีพ่อเลี้ยงนะครับผม ส่วนในนี้ก็จะเป็นลูกเพาะนะครับผมก็เพิ่งใส่อาหารให้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับก็ยังมีหลายตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะคัดใส่ขวดนะครับผม ถ้าเป็นตัวเมียก็ถ้าพร้อมผสมพันธุ์ได้ผมก็จะคัดใส่ขวดนะครับ ส่วนเป็นตัวผู้ถ้ากัดได้ผมก็คัดนะครับผม นี่ครับสวยๆเลยครับทุกคน จบเข้าไปเอ็ดในนี้นะครับทุกคนเวลาจับจับยากมากเลย มันก็กอโหวตแล้วนะครับทุกคนบางตัว นะครับ ส่วนในนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับผมตัวเมียแล้วก็ ลูกปลากัดเก่งนะครับผม ชุดล่าสุดนะครับลูกมัน ผมจะให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเมียมันครับ ตัวเมียมันนะครับผมนี่ สวยมากนะครับผมหางแดงนะครับตัวเมียสวยมากนี่ตัวใหญ่นะครับผมก็ราคาห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมช่วงนี้มีโปรนะครับผมก็ซื้อห้าตัวนะครับผมผมจะแถมให้ตัวหนึ่งแต่ว่าบวกค่าจัดส่งตัวละห้าบาทนะครับผมจะเอาเป็นตัวเมียก็ได้ ตัวผู้ก็ได้นะครับผมได้หมด นี่ครับตัวเมียก็ มีหลายคนถามมานะครับผมก็ถ้าติดตามคลิปผมเรื่อยๆก็จะรู้นะครับผม นี่ครับตัวเมีย ก็ใครที่ติดตามอยู่ก็ ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามผมนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดปลาเด็ดๆนะครับผม ตัวนี้ก็สวยมากนะครับผมนี่ลูกลูกเพาะมัน นะครับสวยมากตัวผู้นะครับผม นะครับสวยมากนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวเมียเขาเหมือนกันนะครับ สวยมากนะครับผมนี่ แดงแดงเขียวๆนะครับผมตัวเมีย นะครับ ธรรมชาตินะครับผมสวยๆสวยแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกเขาเหมือนกันนะครับลูกเพาะเขา ก็จะดูยากนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสวยๆเลยครับคน นี่ครับ ตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดู นะครับผม สวยๆเลยนะครับนี่ สวยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับผมราคาห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับผมจะได้ไม่พลาด โปรเด็ดๆนะครับผม ก็ปลาเด็ดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ปลา ดีๆไปกัดไปเลี้ยง
ตังมีตังก็ไม่ไป
กันนะครับทุกคนก็ราคาเบาๆราคาเอื้อมถึงกันนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ตังมีตังไม่รู้จักแล้วรู้จักแต่อ้วน